ส่วนเทคนิคนะคะก็จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยยังคงทรงตัวอยู่บน EMA 200 วันหรือว่า 1,440 จุดได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยถ้าดูประกอบกับเครื่องมือ RSI ซึ่งส่วนใหญ่นะคะในช่วงที่ผ่านมาอยู่ค่าระดับต่ำกว่า 50 นะคะก็แสดงว่ายังไม่ได้ยืนยันการฟื้นตัวอะไรนะคะก็ยังคงเป็นเพียงการทรงตัวในกรอบกว้างๆเหมือนเดิมเท่านั้นนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการปรับค่าของเครื่องมือลงเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเฝ้าระวังก็คือเหมือนเดิมนะคะคือถ้าหลุดต่ำกว่าตัว 1440 เนี่ย ก็น่าจะถือว่าให้ชะลอการลงทุนแล้วรอดูอีกครั้งที่ 1420 นะคะแต่ว่าถ้าหากว่ายืนได้เนี่ยนะคะก็มีลุ้นแค่สั้นๆนะคะไปที่แนวต้าน 1460 กับ 1475 เท่านั้นนะคะ Stock View วันนี้นะคะตัวแรกจะเป็นตัว KTB นะคะตัวนี้เนี่ยส่งสัญญาณเดินหน้าต่อนะคะหลังจากที่มีการพักตัวไปประมาณ 2 วันนะคะแล้วก็เครื่องมือเนี่ยยังเดินหน้าต่อเนื่องนะคะในส่วนของตัว MACD มี bullish divergence นะคะแล้วก็ volume ที่เริ่มกลับเข้ามาหนาแน่นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็มองว่า KTB จะมีแนวรับอยู่ที่ 18.70 บาท แนวต้าน 19.80 บาทถึง 20 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 18.50 บาท ถัดมาเป็นตัวท็อปนะคะจะเห็นการทรงตัวนะคะเป็น sideway ในกรอบกว้างๆนะคะถือว่ายังอยู่ในช่วงของการสร้างฐาน แต่ว่าเครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ยกลับมาส่งสัญญาณซื้อแล้วก็เริ่มปรับตัวขึ้นจากเขต Oversold ได้เล็กน้อยนะคะก็ถือว่ามี upside ให้ขึ้นได้อีกนะคะก็คิดว่าท็อปเนี่ยน่าจะสร้างฐานเพื่อรอขึ้นต่อเร็วๆนี้นะคะรับอยู่ที่ 61 นะคะต้าน 64 แล้วก็ cut loss ที่ 59.50 บาท ตัวสุดท้ายเป็น KMC นะคะจะเห็นราคาค่อยๆโค้งตัวขึ้นมานะคะตามกรอบ sideway นะคะก็ยังอยู่ในช่วงกลางๆนะคะมีแนวโน้มว่าจะขึ้นต่อได้นะคะเพราะว่า volume ที่ไหลเข้าอย่างต่อเนื่องตลอด 2 วันที่ผ่านมา แล้วก็ MACD ที่ฟื้นตัวเดินหน้าหา Zero Line นะคะแนวต้านนะคะก็จะเป็น EMA 75 วัน ซึ่งตรงกับแนวต้านตามกรอบ sideway พอดีเลยนะคะที่ประมาณ 50 สตางค์นะคะรับที่ 44 สตางค์แล้วก็ cut loss ที่ 42 สตางค์ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ